สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.3 ทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิปการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ของครูอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เดิมนะ คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องคลื่นและแสง วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนและเลนส์เว้า ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการสะท้อนของแสงผ่านกระจกนูนและกระจกเว้าเนาะ กระจกนูนและกระจกเว้า เลนส์นูนและเลนส์เว้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะคำว่าเลนส์ เลนส์ก็คือสิ่งที่ใช้ในแว่นตานักเรียน โอเคเนาะ เรามาค่อยๆเรียนรู้กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง มันจะมีความคล้ายกันไหมหรือไม่คล้ายกันอ่ะมาติดตามนะสำหรับเรื่องนี้ครูก็อยากให้นักเรียนตั้งใจเรียน เพราะครูรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร แต่ถ้าตั้งใจเรียนก็น่าจะพอทำได้นะ ในใบงานอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะพอตอบได้อ่ะเริ่มกันเลยเนาะ อ่ะจ้ะ มาดูการหักเหของแสง การหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนและเลนส์เว้าเป็นยังไง ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปรู้จักการหักเหของแสง เราต้องรู้ก่อนว่าหน้าตาของเลนส์เนี่ยเป็นยังไง อ่ะมาดูก่อน เลนส์นูน ภาษาอังกฤษอ่านว่า convex lens เลนส์เว้า concave lens อ่ะมาดูหน้าตาซิว่ามันเป็นยังไง เลนส์นูนกับเลนส์เว้าเนี่ย มันจะเหมือนกับกระจกนูนและกระจกเว้าไหม อ่ะ cursor เน้นชัดที่เลนส์นูนก่อนดูหน้าตาของเลนส์นูน เลนส์นูนมี3แบบ 3แบบแบบไหนบ้างอ่ะอันนี้จะเป็นเลนส์นูนทั้งสองด้านก็คือนูนออกมาทั้งสองด้านเลย อันกลางเลนส์นูนแกนระนาบ แกนระนาบก็มีหนึ่งด้านที่นูนออกมาอีกด้านหนึ่งก็เป็นเส้นตรง อันนี้เรียกว่าเลนส์นูนแกมระนาบ และอีกอันเรียกว่าเลนส์นูนแกมเว้า เห็นไหม มีด้านที่นูนออกมา และด้านที่ควรจะเป็นระนาบ มันก็ไม่ใช่ระนาบ มันก็เว้าบอกลงไป โอเคเนาะ ต่อนะคะ ต่อไปหน้าตาของเลนส์เว้า หน้าตาของเลนส์เว้าเป็นยังไงอ่ะหน้าตาของเลนส์เว้าก็มี3แบบเช่นกัน เลนส์นูนมี3แบบ เลนส์เว้าก็มี3แบบอ่ะอันแรกเป็นเลนส์เว้า2หน้า ก็คือเว้าเข้าไปเลย เว้าเข้าไปหาตรงกลางทั้งสองหน้า อันนี้เลนส์เว้าแกมระนาบก็คือเว้า1ด้าน เส้นตรง1ด้าน แล้วก็เลนส์เว้าแกมนูน เมื่อกี้เลนส์นูนแกมเว้าใช่ปะอันนี้เลนส์เว้าแกมนูนก็คือนี่เว้าเข้าไป1ด้าน นูนออกมาอีก1ด้าน อย่าสับสนนะ อันนี้เลนส์นูนแกมเว้านะ นูนออกมาแล้วก็ตรงที่ควรจะเป็นระนาบเนี่ยเว้าเข้าไป แล้วส่วนเลนส์เว้าอ่ะมันจะเว้าตรงแถบนี้ แล้วมันจะไปนูนด้านนี้แทน มันจะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ แยกให้ดีๆนะเด็กๆ ต่อไป อ่ะ เรามาดูการเขียนพวกรังสีของแสงบ้างซิว่าเขาเขียนยังไงอ่ะเส้นตรงกลาง เส้นตรงกลาง อันนี้คือเลนส์อะไร เลนส์นูนนะจ๊ะ พองๆแบบนี้ทั้งสองข้างเราเรียกว่าเลนส์นูน ตรงกลาง เส้นที่ขีดเส้นตรงสีดำตรงกลางยาวๆนี้เราเรียกว่าเส้นแกนมุกสำคัญ อ่ะรังสีของแสงมาเจอเลนส์นูนปุ๊บเป็นยังไง รวมแสงนะถ้าแบบนี้นะถ้าทุกจุดมารวมกันตรงจุดนี้เราเรียกว่ารวมแสงนะเลนส์นูนรวมแสงถ้าเลนส์นูนรวมแสงเลนส์เว้าก็น่าจะทำไมนะน่าจะตรงกันข้ามไหมไม่รู้จริงไหมเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะอ่ะเลนส์นูนรวมแสงใช่ไหมตรงจุดเนี้ยจุดที่แสงมันมารวมกันเนี่ยเราเรียกว่าจุดโฟกัส โฟกัสตัวใหญ่นะแล้วจากกึ่งกลางเลนส์จนถึงจุดโฟกัสเนี่ยเป็นตัว F เล็กตรงนี้เราเรียกว่าความยาวโฟกัส อ่ะตั้งสติให้ดีนะ F ใหญ่คือจุดโฟกัส F เล็กคือความยาวโฟกัส ต่อไปเรามาดูการหาตำแหน่งและลักษณะภาพจากเลนส์นูนกันบ้าง ลูกศรนี่คือวัตถุนะเดี๋ยวเราจะหาว่าภาพที่เกิดเนี่ยมันจะไปเกิดตรงไหนของเลนส์อ่ะ ขั้นตอนแรกลากเส้นขนานแกนมุกสำคัญแกนมุกสำคัญคือเส้นไหนคือเส้นดำทึบๆเนี่ยที่ตัดผ่านตรงกลางเนี่ยเราเรียกว่าแกนมุกสำคัญเส้นแรกที่เราจะลากก็คือลากเส้นขนานจากหัววัตถุมาถึงกลางเลนส์ปุ๊บ มันเป็นเลนส์นูนถูกป่ะเลนส์นูนรวมแสงหรือกระจายแสง เลนส์นูนรวมแสงถูกไหมเพราะฉะนั้นเส้นจะตัดมาที่จุด F ถูกไหมสองเราก็ต้องลากรังสีเนี่ยผ่านจุดโฟกัสเนี่ยลากมาเลยจากกลางเลนส์เนี่ยฟืดผ่านจุดโฟกัสลงมา จากนั้นมันเกิดภาพหรือยังมันยังไม่เกิดภาพนะนักเรียนทำไงต่อดีอ่ะ ในเมื่อมันยังไม่เกิดภาพเราก็ต้องลากเส้นผ่านจุดกึ่งกลางเลนส์ไปตัดกับรังสีหักเห นี่เห็นไหม จากหัวเนี่ยพาดผ่านกึ่งกลางเลนมาเลยลากมาเลยมันจะไปตัดตรงไหนช่างมัน แล้วเราก็มาเจอจุดที่ตัดกันแล้วจุดที่ตัดตรงนี้แหละคือจุดที่เกิดภาพเป็นไง วัตถุกับภาพแตกต่างกันไหมหนู แตกต่างนะคะ อ่ะวัตถุอันเล็กภาพอันใหญ่ถูกไหม ภาพที่เกิดเป็นทำไมด้วยหัวอะไรด้วยหัวกลับด้วยอันนี้การลากรังสีต่างๆก็จะคล้ายๆกับการสะท้อนที่ครูเคยสอนมาแหละถ้าจำได้นะแต่ว่ามันจะแตกต่างกันนิดนึงหนูต้องจำให้ได้ว่าเลนอะไรรวมแสงเลนอะไรกระจายแสงโอเคนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นบทสรุปนะ มันจะเกิดภาพทั้งหมด4แบบจากเลนนูนเนี่ยหนูดูดีๆ ครูสรุปให้เลยแล้วกันนะอ่ะถ้าระยะวัตถุน้อยกว่าความยาวโฟกัสหนูเห็นวัตถุไหมนี่ ถ้าวัตถุน้อยกว่าความยาวโฟกัสคือตัว F ใช่ไหมลากไปเลยเส้นที่1ไปชนเลนปุ๊บเส้นที่2ลากตัดผ่านจุด F เส้นที่3ลากจากหัวลงมากลางเลนเห็นไหมเส้นแดงกับเส้นดำเนี่ยมันไม่มีทางที่จะไปเจอกันได้เมื่อมันไม่มีทางจะเจอกันได้เราต้องทำไง เราต้องต่อเส้นปะขึ้นไปด้านบนเพื่อให้เส้นมันไปเจอกันเส้นเจอกันตรงไหนภาพเกิดตรงนั้นอ่ะถ้าระยะวัตถุน้อยกว่าความยาวโฟกัสเนี่ยภาพที่ได้จะเป็นภาพเกิดฝั่งเดียวกันเนี่ยไม่ใช่ภาพจริงแน่นอนเราเรียกว่าภาพเสมือนหัวมันทำไมด้วยหัวตั้งแล้วขนาดมันทำไมคะขนาดใหญ่กว่าวัตถุเนาะมันอยู่หน้าเลนส์ถูกไหมและระยะภาพเนี่ยก็ไกลกว่าระยะวัตถุจริงไหมระยะวัตถุกับเลนส์เนี่ยแค่นี้แต่ระยะภาพไกลไปถึงขนาดนี้เลย มันขึ้นอยู่กับว่าเราวางวัตถุตรงไหนแล้วเราจะได้ภาพแบบไหนเลนส์นูนขึ้นอยู่กับการวางวัตถุนะนักเรียน ต่อไปมาดูอันที่สอง ระยะวัตถุมากกว่าความยาวโฟกัสแต่น้อยกว่า2เท่าของความยาวโฟกัส อ่ะความยาวโฟกัสของเราคือจุด F 2ความยาวโฟกัสคือจุด C เนี่ยคือ2เท่าถูกไหมแต่เขาวางไม่ถึง2เท่าใช่ไหมแต่เขาวางห่างจากจุดโฟกัสใช่ไหมมากกว่าใช่ไหมอ่ะเส้นที่1ดูตามที่ครูลากเลยนะเส้นที่1จากหัวลูกศรมายังกลางเลนจากนั้นตัดผ่านจุดโฟกัสมา ต่อไปลากจากหัวตัดผ่านกลางอันนี้มันมีจุดตัดจุดตัดก็คือจุดที่เกิดภาพนักเรียน อันที่2เนี่ยระยะวัตถุเนี่ยมากกว่าความยาวโฟกัสแต่น้อยกว่า2ความยาวโฟกัสใช่ไหมจะได้ภาพอะไรเกิดคนละด้านได้ภาพจริงหัวทำไมคะ วัตถุหัวตั้งแต่ภาพเป็นภาพหัวกลับ ขนาดใหญ่กว่าวัตถุ เห็นไหมภาพที่ได้มันใหญ่กว่าวัตถุวัตถุจะอยู่ที่ไหนลูกอยู่หลังเลนด้วย และระยะภาพเนี่ยระยะภาพที่ได้มันจะมากกว่า2โฟกัสจริงไหม เห็นไหมมันเนี่ย1โฟกัสพอมาถึง C ก็2โฟกัสอันนี้ก็ต้องมากกว่า2โฟกัสถูกไหมคะ ไม่ยากนะค่อยๆตั้งสติดูนะ แบบที่3แบบที่3ระยะวัตถุมากกว่า2เท่าของความยาวโฟกัสก็คือตั้งวัตถุเนี่ยห่างไกลออกมาเลย นี่1โฟกัสนะนี่2โฟกัสนี่มากกว่า2โฟกัสถูกไหมลองมาลากเส้นแสงกัน เส้นที่1ฟืดเอาลากลงมาตัดโฟกัส ต่อไปลากจากหัววัตถุลงมาตรงกลางเลนเห็นไหมมาตัดกันตรงนี้ตรงนี้คือตำแหน่งที่เกิดภาพเกิดคนละฝั่งเราเรียกว่าภาพจริงแล้วหัวมันก็กลับด้วยเราก็เลยเรียกว่าภาพจริงหัวกลับขนาดที่ได้ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าขนาดเล็กกว่าวัตถุอยู่หลังเลน ระยะภาพอยู่ตรงไหนระยะภาพเนี่ยจะอยู่ระหว่างจุดโฟกัสกับจุด2โฟกัสถูกไหม ต่อไป4วัตถุอยู่ที่จุดโฟกัสของเลนส์นูนเลยก็คือเราวางวัตถุไว้ตรง ความยาวโฟกัสเป๊ะ เราลองมาดูนะ เส้นแรกที่เราลาก มาตัดตรงเลนส์นี้แล้วก็ลากมาตรงความยาวโฟกัสถูกปะ จากนั้นลากเส้นนี้ลงมาเฮ้ยทำไมมันรู้สึกว่ามันขนานมันไม่สามารถที่จะแบบว่าไป ตัดกันตรงไหนได้เลยเราก็ต่อเส้นขึ้นไปขนาดเราต่อเส้นไปแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะตัดกันได้ อีตรงเนี้ย วัตถุอยู่ตรงจุดโฟกัสเนี่ยจำไว้เลยนะนักเรียนสำหรับเลนส์นูนเนี่ยภาพที่เกิดมันจะอยู่ระยะที่แบบ ไกลมากโคตรของโคตรไกลอ่ะคือที่ระยะไหนก็ไม่รู้อ่ะจนเราไม่สามารถระบุได้เลยว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นภาพยังไงถามว่ามันเกิดไหมมันเกิดนะแต่เราไม่รู้เลยจริงๆว่ามันจะไปเกิดที่ระยะตรงไหนอันเนี้ย จำไว้ให้ดีนะ ต่อไปจบเลนส์นูนนะเลนส์นูนเกิด4แบบนะจำไว้เลนส์นูนเกิด4แบบต่อไป อ่ะมาดู อันนี้หลักการเกิดเนี่ย หลักการเกิดภาพจากเลนส์นูนจะคล้ายกับกระจกเว้า ถูกปะ อ่ะ ถูกนะมันจะสลับกัน เลนส์กับกระจกสิ่งที่เกิดขึ้นจะสลับกันนะจำไว้ ต่อไปมาดูเลนส์เว้าบ้าง เลนส์เว้าหรือ concave lens อ่ะเลนส์เว้าเป็นแบบนี้อันนี้เป็นเลนส์เว้าแบบว่าเว้าทั้งสองด้านนะอันนี้คือเส้นแกนมุกสำคัญอันนี้คือเส้นปะกึ่งกลางมาดูอ่ะ ถ้าเลนส์นูนรวมแสงเลนส์เว้าต้องทำไมลูกถ้าเลนส์นูนรวมแสงเลนส์เว้าต้องกระจายแสงถูกไหมคะอ่ะ รังสีของแสงอ่ะมาถึงเลนส์ปุ๊บมันจะกระจายออกเห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อมันกระจายออกเราจะหาภาพไม่เจอถูกปะเราก็ต้องลากรังสีเนี่ยลากเส้นปะมาเพื่อให้มันมาเจอภาพอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะจุด F ใหญ่ของเราเหมือนเดิมค่ะเราเรียกว่าจุดโฟกัส แล้วก็ระยะจากกลางเลนถึงจุดโฟกัสเราเรียกว่าความยาวโฟกัส เรามาดูซิว่าภาพที่เกิดจากเลนส์เว้าเนี่ยจะมีกี่แบบจากเลนส์นูนภาพเกิดกี่แบบนะลูก4แบบถูกปะหรือเรียกว่า3แบบก็ได้เพราะว่าอีกแบบหนึ่งอ่ะมันเกิดที่ตรงไหนก็ไม่รู้เราไม่รู้ถูกไหมอ่ะ เอามาดูการหาตำแหน่งและลักษณะภาพจากเลนส์เว้า อ่ะดูอันแรก อันนี้ความยาวโฟกัสอยู่ตรงนี้ใช่ปะ แสดงว่าเราวางวัตถุเนี่ยอยู่ไม่ถึงความยาวโฟกัสนะ หลักการของเลนส์เว้าคือกระจายแสงนะนักเรียนมันจะไม่รวมแสงไม่ดึงมาตรงกลางนะลูกอ่ะดู ลากเส้นขนานแกนมุกสำคัญเสร็จแล้วทำไมจ๊ะ แสงมันก็เด้งออกถูกปะเมื่อมันก็เด้งออกไปเราก็ต้องลากเส้นต่อจากรังสีหักเหเนี่ยผ่านจุดโฟกัสเหมือนเดิม เลนส์นูนเราก็ผ่านจุดโฟกัสใช่ไหมเลนส์เว้าเราก็ต้องดึงมาผ่านจุดโฟกัส จากนั้นทำไงต่อ จากนั้นเราก็ลากเส้นผ่านจุดกึ่งกลางเหมือนเดิมตรงที่เส้นส้มกับเส้นเขียวตัดกันนี่แหละคือจุดที่มันเกิดภาพ เห็นปะ เลนส์แต่ละแบบมันจะเกิดภาพไม่เหมือนกันนะเด็กๆหนูต้องค่อยๆใช้สติในการดูนะลูก อ่ะ การเกิดภาพของเลนส์นูนไม่ใช่เลนส์นูนลูกเลนส์เว้าจะมีทั้งหมดกี่แบบ2แบบ อ่ะมาดู2แบบยังไงอันแรกเราวางวัตถุน้อยกว่าความยาวโฟกัสเห็นไหมจุดโฟกัสอยู่นี่เราวางวัตถุตรงนี้ใช่ปะ มันก็จะเกิดเหมือนภาพใหญ่เมื่อกี้เนี่ยก็คือเกิดบริเวณนี้ เกิดเหมือนกันเลยแถบเดียวกันเราเรียกภาพเสมือนหัวตั้งเหมือนกันถูกปะขนาดที่ได้ก็เป็นขนาดเล็กกว่าวัตถุภาพจะอยู่ข้างเดียวกับวัตถุ ระยะภาพที่ได้มันก็จะน้อยกว่าความยาวโฟกัสถูกไหมคะเพราะนี้ยังไม่ถึงความยาวโฟกัสเลยเราได้ภาพตรงนี้มันจะไปยาวกว่าความยาวโฟกัสได้ยังไงมันต้องไม่ใช่ถูกไหมลูกอ่ะ อันนี้ต่อ อันที่สองระยะวัตถุอยู่ที่จุดโฟกัสพอดีอันนี้เราลองมาวาดดูถ้าวัตถุอยู่ที่จุดโฟกัสพอดีเป็นยังไงอ่ะลากเส้นที่หนึ่ง มันกระจายแสงใช่ไหมเราก็ต่อเส้นปะมาที่จุดโฟกัสจากนั้นลากเส้นผ่านจากหัวของวัตถุลงมากลางเลนส์มันก็จะตัดกันตรงนี้สิ่งที่ได้ก็เหมือนเดิมเราจะได้ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุภาพจะอยู่ข้างเดียวกับวัตถุระยะภาพก็น้อยกว่าความยาวโฟกัสเหมือนเดิมอันนี้ครูว่ามันน่าจะเกิดภาพแค่แบบเดียวเนาะเรามาดูสรุปซิว่าสรุปกันว่ายังไง สรุป การหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนและเลนส์เว้าวันนี้เราเรียน2เรื่องถูกไหมคือเลนส์นูนกับเลนส์เว้าอย่าสับสนกระจกนูนกับกระจกเว้านะมันจะคนละแบบนะตัดอันนั้นทิ้งไปก่อนวันนี้เราเรียนเรื่องนี้เราต้องโฟกัสที่เรื่องนี้นะลูกอ่ะเลนส์นูน เลนส์นูนลักษณะของการสะท้อนของเขาเนี่ยแสงมันจะหักเหผ่านเลนส์นูนและเกิดการรวมแสง มีภาพกี่แบบมีภาพ3แบบที่เราเรียนก็คืออีกแบบหนึ่งมันเกิดที่ไหนไม่รู้เขาเลยไม่นับโอเคไหมอ่ะภาพแบบแรกก็คือภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุ แบบที่2ก็คือภาพจริงหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุและแบบที่3ก็คือภาพจริงหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุ ต่อไปเลนส์เว้า เลนส์เว้าเนี่ยลักษณะการสะท้อน ของมันก็คือแสงเนี่ยจะหักเหผ่านเลนส์เว้า ผ่านเลนส์เว้าปุ๊บมันทำไมมันกระจายแสงออกเกิดภาพแบบเดียวเห็นไหมต่อให้เมื่อกี้ต่อให้เราวางที่จุดโฟกัสหรือไม่ใช่จุดโฟกัสอะมันก็เกิดภาพข้างในจุดโฟกัสอยู่ดีถูกปะมันจะเกิดภาพแบบเดียวคือภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุเสมอ อ่ะโอเค วันนี้ก็ จบแล้วเนาะสำหรับเรื่องการหักเหของเลนส์นูนและเลนส์เว้า ลองทำความเข้าใจดูครูว่ามันน่าจะทำให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานได้ง่ายขึ้น ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือครูอธิบายเร็วเกินไปอ่ะรีคลิปซ้ำค่อยๆย้อนดูเนาะ แต่ถ้าใครมีความสามารถมากกว่านั้นไม่ได้ดูของครูแล้วทำได้ครูก็ไม่ว่าครูให้ทางเลือกก็คือดูก็ได้หรือไม่ดูก็ได้หรือหนูอาจจะไปดู YouTube ของครูคนอื่นแล้วเข้าใจมากกว่าครูก็โอเคขอให้ทำการบ้านมาครูก็โอเคละ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะเดี๋ยวครั้งหน้าครูจะสอนเรื่องอะไรมาติดตามกันนะลูก เอาไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ